วันนี้ก็พา,าเพื่อนๆมาอยู่ที่สุขุมวิทซอย12ค่ะเขาจะมีการเปิดตัวแหล่งบันเทิงแหล่งใหม่ล่าสุดเลยที่ทําให้เพื่อนๆน,นั้นสนุกสุดเวียงมากกว่าที่เคยด้วยนะคะส่วนจะเป็นร้านไหนนะเดี๋ยวตามมานนี้ไปเลยค่ะ <S, okay, s your n a เอ่อนิค Nick, right? Okay, Nick. So I heard that you are the owner of this place, right? Actually, uh, actually um, my girlfriend is the owner. Okay, so you like a co cool part owner yeah, of yeah. this place. Okay, so um, can I ask about the idea concept of this place? Uh, well, insomnia in some in, uh, in English means you can't sleep. Yeah. Uh, so it's a place for people that want to have fun that can't sleep to come and enjoy themselves. What makes this place different from the other nightclub? I suppose uh, good music, uh -huh. good value, yeah. and good lighting. Okay. Overall, good yeah. fun. Okay. Yeah, so last one. Yeah. So what made you choose this place to be the location of Insomnia Bangkok? Well, it's uh, in the heart of the. Uh, Best part of Bangkok uh -huh. uh, where the shopping districts are and where a lot of people like to hang out. Uh -huh. Okay, so all the things are good here, you know, like including the location and everything surrounding. So you have to see the decoration inside. I heard that it's really cool in there, right? Okay, so thank you very much for today, Nick. So no we're problem. gonna go inside, okay? See you and enjoy. Right. Check it out, check it out, check it out. Check it out, check. check it, check this out. Check it out, check it out, check it out. Check. Check it out. So ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าร้านของอินซ m n มเนียวแบงคอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งเขาบอกว่าร้านนี้เป็นอีกหนึ่งร้านที่ดีที่สุดในประเทศไทยด้วยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบเลเซอรหรือว่าแสงสีนั่นเองมั่นจะได้ว่าเพื่อนๆต้องไม่เคยเห็ที่ไหนมาก่อนในประเทศไทยอย่างแน่นอนเลยได้ยินอย่างนี้แล้วอย่ารอช้าค่ะรีบเข้าไปสนุกกันข้างในเลยดีกว่า เอาละค่ะแล้วก็ฝันเข้าง,งานนะคะเดี๋ยวอันนี้ของลงทะเบียนนิดนึงเพราะว่าเขาบอกว่าสุภาพสตรีที่ลงทะเบียนก่อนเข้างานในวันนี้เนี่ยมีสิทธิ์รุนรับช่องท้ท we To a beach, I, okay, so I have okay. for you guys. Thank you very much. So, you can check out the night party. you here. Thank you very much. Okay. Buddha Woo! Yeah. yeah big Callow and DJ thought Bangkok computers okay nice. so I'm gonna ask you something that um how do you feel how do you like it here so far about here uh it's actually great I did the first set uh, 10 o'clock the atmosphere mangya uh, you do it both the atmosphere is really <laughs> nice uh, the system is great the lighting is great spacious something different in Bangkok I'll say the truth it's my first time here you know uh huh. I'm loving it man I'm loving it you know เกิดครับรู้สึกดีลูกวันนี้สนุกมากอินสมเนี่ยวันนี้ครั้งแรกวันนี้ครั้งแรกร้านใหญ่มากคนเยอะมากมาที่นี่ทุกคนต้องมาที่นี่เได้ยินแบบนี้แล้วไม่มาไม่ได้แล้วนะคะเรียกว่าเป็น number one in Bangkok ปรรยากาศแตกต่างแน่นอนอย่าลืมมาที่นี่กันค่ะ Live g r ตอนนี้อันนี้ก็อยู่ก right ับดิเจสุนลอดมกระกอลำนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกกับเขานิดนึงดีกว่าว่าเป็นไงบ้างคะรู้สึกกับผับเปิดใหม่อินอมเนียแบงคอกแห่งนี้ค่ะก็อยากจะขอแสดงความยินดีกับทางอินสมเนียด้วยนะครับเพราะว่าวันแรกดูแล้วสักเซสมากคนมาเขาบอกข้างในเกือบพันคนแล้วนะะแล้วก็เป็นไงบ้างเอยช่วงนี้มีผลงานอะไรบ้างคะฝากแฟนๆเอาเพลงแล้วกันครับเอาบ้าใหม่กอะังจะออกอับั้าใหม่ มาคุณพาปีหน้าน่าจะได้ฟังครับก็ยังไงอย่าลืมติดตามผลงานดูนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเรามีเว็บไซต์ก็คือ hipkingdom.com นะคะเป็นเว็บไซต์ที่อัปเดตเกี่ยวกับรายการปาร์ตี้ท่องเที่ยวยามลาตีแบบนี้รู้สึกไงบ้างเอ่ยผมว่าดีนะครับจริงๆแล้ว Night l i ฟ e มันก็มีอะไรที่น่าสนใจไม่แพ้กลางวันอยู่แล้วบางคนอาจจะมอง h นไลฟ์เป็นแค่แบบการมาเที่ยวกันมาอะไเฉยๆผมว่าจริงๆผู้คนเสื้อผ้าการปาร์ตี้มันมี มันมีวัฒนธรรมของมันเหมือนกันรู้สึกดีดีครับที่มีช่องแบบนี้ตอนนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งช่องทางก็คือ t v วีไวมันนั่นเองอเป็นเใช่ลยทีวีออนไลน์ดูผ่า<ะ><ะ><ใ>นอิน์ได้จริงว่ม <า S 2> รู้<ะ>สึกไงบ้างเอ่ยดีฮะเดี๋ยวนี้ทุกคนก็ออนไลน์กันหมดอยู่แล้วผมก็ออนไลน์<ะ>ทุกคนออนไลน์ดีครับแล้วก็เป็นไงบ้างเอ่ยสำหรับวันนี้เตรียมเพลงอะไรมาให้แฟนๆบ้างก็เป็นเป็นอิเล็กโทรนะครับเป็นดัชเฮาส์อะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็เป็นสไตล์ที่ผมเปิดใช่ครับ ไงก็อย่าลืมเข้าไปติดตามชมกันด้านในเลยนะคะครับผม ทาง w w w t i p k i n g d o m com นั่นเองและสำหรับเทปหน้านะคะจะพาเพื่อนๆไปมันกันที่ไหนแล้วก็อย่าลืมค่ะเข้าไปดูได้ที่ w w w c v y m a n com นั่นเองสำหรับวันนี้หมดเวลาหขอนี้แล้วนะคะยังไงขอตัวเข้าไปมันที่ไหนก่อนละกันบ๊ายบายค่ะออนไลน์ขอขออีเมลด้วยได้ไหมคะอีกออนไลน์ tvyman tvyman com check it out